ไอเน็ตวะ
ตายหนึ่ง
มันยาวสองตัว
ละ ตายหนึ่ง
มันวิ่งไปโฟกเรียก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 
ตายตายตายล้มล้มล้มเหลืออีกตัวหนึ่ง
เราไปเช็คมันก็ได้
เฮ้ย ตาย
ตายเหรอ เออ เหี้ย
ตายหนึ่ง น่าจะในห้อง ตาย ตาย
มาแล้ว
เอ้าโอ้โหไอ้เหี้ย
นี่ไง
เว้ยกูเก็บไปสามไอ้สัตว์มึงตายมึงก็ไม่รอดเอาไปดิยึดแม่